สวัสดีครับ การขับเคลื่อนแผนงานบูรณาการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนนั้น การส่งเสริมอาชีพ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนำไปสู่การสร้างรายได้ที่มั่นคงทำให้ชาวบ้านได้ประโยชน์สูงสุด มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เช่นเดียวกับชาวบ้านตำบลตะปอเยาะ จังหวัดนราธิวาส ตำบลตะปอเยาะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส มีพื้นที่ 29,666 ไร่ มีสภาพดินเป็นดินร่วนปนทราย เหมาะแก่การเพาะปลูก ประกอบด้วย 5 หมู่บ้าน 3,500 หลังคาเรือน มีประชากรรวมทั้งสิ้น 9,620 คน ประชากรร้อยละ 99 จะนับถือศาสนาอิสลาม และอีกร้อยละ 1 จะนับถือศาสนาพุทธ อาชีพหลักของชาวตะปอเยาะจะทำการเกษตรกรรม เช่น ปลูกยางพารา สวนปาล์ม ทำนา มีรายได้เฉลี่ยของประชากร 32,000 บาทต่อคนต่อปี
ก็ในตำบลตะปะยอนะครับ ก็ที่ประสบปัญหาก็คือ 1 ด้านอาชีพ 2 ก็ด้านคนว่างงานนะครับ เด็กที่จบมาแล้วเนี่ยไม่มีงานทำครับ โครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้เข้ามาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ โดยจัดสรรงบประมาณตามความเหมาะสมนะครับ เรามีการส่งเสริมอาชีพนะครับในพื้นที่ตำบลตะปะเยาะนะครับ ก็มีทางด้านเกษตรปศุสัตว์และอื่นๆ
โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินกิจกรรมตามศักยภาพของพื้นที่ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นแรงขับเคลื่อนค่ะ
เกษตรกรที่นี่ได้นำวิถีการทำเกษตรแบบผสมผสานจากการสนับสนุนของภาครัฐมาเป็นแนวปฏิบัติในการสร้างงานสร้างรายได้ เช่น การเลี้ยงเป็ดไข่ไว้จำหน่ายไข่ พื้นที่บางส่วนก็แบ่งมาเลี้ยงปลา ควบคู่ไปกับการปลูกพืชนานาชนิด แต่พระเอกที่กำลังสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอย่างเป็นกอบเป็นกำในตอนนี้ เห็นทีจะเป็นการเลี้ยงแพะครับ เพราะที่นี่ถือเป็นแหล่งเลี้ยงแพะเนื้อในรูปวิสาหกิจชุมชนที่ใหญ่ที่สุดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นการเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเป็นแม่พันธุ์ รวมถึงขายเพื่อนำไปเป็นอาหารครับ
สำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะครับมองว่าเราจะใช้หญ้านะครับเพื่อมาลดต้นทุนในเรื่องของอาหารเม็ดให้เกษตรกรได้มีรายได้เพิ่มขึ้นก็เลยจะมีการส่งเสริมให้มีการปลูกหญ้า
ในส่วนของ ฝ่ายปกครองนะครับก็อาศัยว่าในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขจะทำยังไงให้ครับให้ชาวบ้านเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีทุกข์น้อยลงประสานส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมาให้การสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริม
จากที่โครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้เข้ามาสนับสนุนคนในตำบลมีความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ ด้านการเงินก็ดีนะครับ ด้านการเครื่องอุปโภคบริโภคก็ดีอย่างเช่นผักปลอดสารพิษอะไรเนี่ยครับเราไม่ต้องไปหานอกชุมชนนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วอดชื่นชมไม่ได้นะครับ เพราะอาหารการกินส่วนใหญ่ในแต่ละวัน ก็แทบจะไม่ต้องซื้อหา เข้าตำราที่ว่าเลี้ยงเอง ปลูกเอง กินเอง แถมปลอดสารพิษอีกด้วยนะครับ และอีกภารกิจที่สำคัญของภาครัฐ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นของชาวบ้านที่นี่ นั่นก็คือการส่งเสริมอาชีพด้านอื่นๆ ควบคู่ไปกับการทำเกษตรแบบผสมผสาน
เราเข้ามาจัดตั้งกลุ่มอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มย่าลิเภาพอเขาได้มีการจัดตั้งกลุ่ม เราก็ได้ไปสนับสนุนในเรื่องของการออกแบบลวดลายให้มีความทันสมัย และทันความต้องการของตลาดอะค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรก็จะนำข้าวแปรรูปให้เป็นแป้ง แล้วก็นำไปผลิตไม่ว่าจะเป็นขนมโดนัทจากข้าว ขนมฝักบัว
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอยี่งอนะครับได้เข้ามาส่งเสริมพี่น้องประชาชนในเรื่องของการผลิตสินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นผ้าบาติกผ้าทอเพื่อที่จะนำไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับชุมชนทั้งตลาดออนไลน์และก็ออฟไลน์
แล้วก็จะพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาดให้มากขึ้นค่ะ
แผนการดำเนินงานในอนาคตนะคะ เราก็จะมีการต่อยอดให้กลุ่มมีการบริหารจัดการที่ดีเพื่อจะได้ขับเคลื่อนในแต่ละกิจกรรมที่เขาทำนะคะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมาจากการบูรณาการความร่วมมือกันทั้งด้านการเกษตร ปศุสัตว์ทำให้ชาวตปอยะส่วนใหญ่ไม่ละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดทำมาหากิน ใช้ชีวิตในท้องถิ่นของตนเองอย่างมีความสุขครับ
ขอขอบคุณโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่สนับสนุนกลุ่มอาชีพของหนูค่ะ
ก็ขอขอบคุณทางภาครัฐที่สนับสนุนโครงการดีๆ ที่ทำให้ชีวิตทุกวันนี้ดีขึ้น จากเมื่อก่อนรายได้หลักพัน เดี๋ยวนี้เพิ่มเป็นหลักหมื่นแล้วค่ะ
การส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร และต่อยอดอาชีพ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างความเข้มแข็ง และความมั่นคงในการประกอบอาชีพ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน มุ่งให้ประชาชนในพื้นที่พึ่งพาตนเองได้นั้น ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มสูงขึ้น ทั้งยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างยั่งยืน สนับสนุนโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร